กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคย จะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วสำหรับรอบนี้ ก็จัดแมวเนาะมาดูว่าแมวจะใจดีกับผมหรือเปล่า ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่ม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กลุ่มนะช่วงเย็นครับผมตามแมวนะ เดี๋ยวดูก่อน ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเอง 4 โมงถึง 5 โมง PG ครับผมมี จองหนึ่งนะ แล้วก็แมว ตลาดน้ำแล้วก็เกมนี้นะ อัศวิน แล้วก็รีแลกอีก 4 เกมด้วยกัน ตอนนี้ยังไม่มีใครจัดเนาะ ผมขอจัดเลยละกันช่วงนี้ ตอนนี้ก็ 4 โมง 10 นาทีนะเพื่อนๆ โอเค เอาเป็นว่ากลุ่มแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ แมวรอบนี้ลัคกี้ครับผม ตามนี้ทุน 500 เหมือนเดิมนะ ขอจัดเบาๆเบ็ด3 โอเค ดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่าสำหรับเกมนี้เมื่อเช้าสาวถ้ำครับผม โดนไป 500 เนาะ ขอแก้มือที่เกมแมวแล้วกัน ถ้ารอด โอเค จริงๆมี2เกมที่ผมอยากจัดก็คือตลาดน้ำเนาะ แล้วก็แมว แต่ว่าตลาดน้ำดูทรงแล้วผมไม่ค่อยถูกชะตาครับผม ก็เลยแมวดีกว่า ค่อยๆไล่ไปแล้วกันสำหรับเบ็ด3มาครับ ทรงเงียบๆนะสำหรับแมว แต่เพิ่งมาเนาะ เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆก่อนว่า เข้าฟรีจะมาดีหรือเปล่า มาดิเม็ดนี้ 216 โอ้ย ก้อนโตแตกนอกนะ เม็ดนี้ 216 ซื้อเลยละกัน ขอซื้อเบ็ด4ไปครับ 300 ขอให้มาดีๆหน่อย แตกมาโบ๊ะหนึ่ง ซื้อเลย เอามาพัดมา เม็ดแรก เจมาครับ คอมโบหน่อยครับ คอมโบหน่อยครับ ยังไง มาคูณเก็บไปก่อน โห เงียบจี โอ้โห ไม่น่าซื้อ <laughs> โอ้โห หุย หุย มาหรือเปล่า แตกในไหม หุย ไม่เป็นไร 230ครับมา โอเคซื้อไป300เพื่อน มานิดนึง หมับเขาให้ เจมาครับยังไง มาดิหมับเขาให้528เอ้ยยังไง โอเคสวยๆ มาไม่สุดท้ายว่ะ รอด836 10หมุน1,077 บาทได้อยู่ ไปครับ ขอเบ็ด5เลยละกัน พอขึ้นเบ็ดก็คือเงียบจี ไม่เป็นไร นิ่งๆไว้ ยังไง โอเคมา คอมโบหน่อยครับขอคอมโบหน่อย อย่างนั้นแหละ คอมโบอีก มาได้อีก10นิดหน่อยไปอีกไม้หนึ่งแล้วกัน เบ็ด5โอเคเงียบเก็บไปก่อนครับผมตัวคูณ ส่งมาแบบ สวยมาครับยังไงคอมโบโอ้โห เก็บตัวคูณนะเล็กๆน้อยๆ โอเค อย่าเกลือนะ มาครับเก็บไปก่อนอะ ให้อภัย พัดมานิดหน่อยกลึงกลึงกึมกึม มาดิเอยังไงเจครับ คูณ18ว่ะ117ได้อยู่เหลืออีก3หมุน4หมุน แมวครับเม็ดนี้ หมับเขาให้180เจมาสวยๆยังไง26 บาท โอ้โห ไปครับ ตัวคูณเยอะอยู่นะ ยังไงหมับเขาให้22 บาท เฮ้ย เกือบ A เอ้ยเกือบ K มาครับเม็ดนี้ยังไงคูณ36 414เฮ้ย A ว่ะจัดมาดิครับ สีสวย630 บาท มาแป๊บเดียวเองยังไงสีสวย A มา เม็ดสุดท้าย โอเค พันบวก 1,133 เพื่อน ได้อยู่ มาแป๊บเดียวเอง ไม่โลภมากนะขอไปแบบ ปลายปลาย ขยับเบ็ดเล็กน้อยเบ็ด8แล้วกันเนาะ โอเค มาดิ ยังไงครับ มาให้ เคมา อู้ วายเชื่อมนะ เพื่อน มาดิครับ จัดมาหน่อย โอ้โห สวยงาม ไปครับ 30 หมุน ขอเล่นปลายนะ เดี๋ยว 2,000 ก็พอแล้ว คุ้มสุดคุ้ม ไม่โลภมาก อย่าโลภมาก โห อย่างเงียบ มา จัดมาครับ สวยๆ หมับให้ คอมโบหน่อย จะแตกนอกหรือแตกในนะ หรือว่ายังไงนะ ขอแบบตัวคูณนะ แค่มีตัวคูณแล้วมัน ก็โอเคหมดแหละ ถ้ามันโอเคนะ ถ้ามันแบบไหลๆอ่ะ จังหวะแบบมันคอมโบให้เราอ่ะ ขอแค่ตัวคูณมาบวกบวกบวก โอ้โห อย่างเงียบ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวขอขึ้นเบ็ด20เลยแล้วกัน ไปครับ แค่ปลายนะ เรา เผื่อมันจะแบบฟุก แตกนอกมาอีก เป้าหมายคือ 2,000 ครับผม แต่ถ้าฟุกก็จะดีมาก <laughs> เอ้ย เคมา โอเค โอ้โห เม็ดนี้ตัวคูณไม่เข้าอ่ะ ถ้ามีตัวคูณก็จะสวยกว่านี้ จะมีไหมนะแตกนอก โอเคได้อยู่นิดนึง ปรับให้ มาดิครับ ยังไงล่ะ สวย โอเค เม็ดนี้มีตัวคูณ4ครับผม อู้ แมวว่ะ อุ้ย มาดิ ยังไงสวย ยังไงครับ คอมโบดีว่ะ เม็ดนี้หวายเชื่อมพัดได้ มาดิ600สุดยอด สวยๆ 1,000 เลขกลมๆครับผม ดีที่ตัดสินใจขึ้นเบ็ด20 ขอปลายนะ ขอปลาย 3,000 พอ เราต้องตั้งเป้าหมายไม่งั้น มันก็จะไปเรื่อยๆนะ มันหมดแน่ถ้าไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะ เกือบละ โอเคได้อยู่ 3,000 นะ ทุนมา 500 เพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกไปไม่โลภมาก จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรรอบนี้ผมทุนมา 500 เนาะ ก็ได้มา 2,500 ดีแล้วนะ มาไม่นานเลย แป๊บๆพอแต่ว่าก็ซื้อฟรีนะ ไม่ได้ปล่อยเข้าเอง ถ้าปล่อยเข้าเองก็ยาวนานอยู่ อาจจะหมดเลยก็ได้ ถ้าเกิดห้าวหน่อยก็เบ็ดสูงไปเลยเนาะ โอเค รอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อน ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มเนาะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับ ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ เอ้ย กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย เอาเบอร์ไปหมดแล้ว อ่ะ รอบนี้กราบสวัสดีครับ